หน้าแก่ต้องแก้ยังไงนะคะหมอเอิงสวัสดีค่ะ นี่พอเราพูดคำว่าหน้าแก่เนี่ย ดูแล้วแก่ยังไงบ้างหมอจะมี รูปมาประกอบให้เราดูนะคะ คือการที่เรามองเข้าไปแล้วดูว่าหน้าแก่ค่ะมันก็มีเรื่องของเขาเรียกว่า structure หรือรูปโครงหน้าอย่างเช่น รูปนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่าคนที่มีรูปหน้าดูแล้วแก่คือเป็นคนที่มีหน้าตอบขมับตอบหน้าผากตอบบริเวณแก้มตอบแฟบแก้มตรงนี้นะคะหรือบริเวณนี้ที่ตอบยุบเข้าไปอันนี้จะทำให้เราดูแก่ถัดมาที่เรามองเห็นเข้าไปปุ๊บมองเลยดูแล้วคนนี้ดูแก่คือริ้วรอยริ้วรอยบนใบหน้า ยิ่งมีเส้นค้างเยอะๆลึกเยอะๆพวกนี้ก็จะเป็นตัวบอกอายุที่3ก็คือรูปหน้าที่มันมีการห้อยลงมาด้านหน้าตัวนี้ค่ะ มันก็จะเป็นตัวที่บอกอายุ สุดท้ายก็คือเรื่องของลักษณะของผิวค่ะ ลักษณะของผิวก็เป็นตัวบอกอายุเหมือนกันนะคะว่าผิวตรงนี้มีริ้วรอยเล็กๆหรือเป็นผิวที่ดูสดใสผิวที่ดูตึงผิวที่มีรอยดำเยอะๆก็จะดูมีอายุมากกว่าคนที่ผิวไม่มีรอยดำแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถามว่า กระบวนการแก้ไขอะค่ะมันเลยต้องใช้ เขาเรียกว่าการผสมผสานขึ้นอยู่กับสภาพปัญหาของแต่ละบุคคลถ้าหากว่าในกรณีที่เราต้องการแก้ริ้วรอยนะคะที่ไม่ได้เป็นริ้วรอยค้างหรือถาวรเบื้องต้นเราก็ต้องใช้ตัวโบท็อกเข้าไปลดการทำงานของกล้ามเนื้อแต่ถ้าหากว่าเราต้องการเข้าไปแก้ริ้วรอยที่เป็นเส้นค้างๆที่เกิดจากการเสียคอลลาเจนในชั้นบนชั้นตื้นอันนั้นเราก็ต้องมาใช้กระบวนการหรือวิธีการที่เข้ามากระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยค่ะเกิดการสร้างคอลลาเจนแต่ถ้าเกิดในกรณีที่ มีปัญหาที่โครงหน้านะคะ คือมีหน้าตอบอันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าวอลลุ่มหรือคอลลาเจนมันหายไปแบบนี้เราก็ต้องมีการแก้โดยการเติมเข้าไปนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยไว้ติดตามในคลิปถัดๆไปนะคะหมอก็จะมาเทียบให้ดูนะคะว่าแก้ในแต่ละบริเวณเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ เรื่องของคุณภาพผิวก็สามารถแก้ได้ค่ะถ้าเมื่อเราเริ่มมาบำรุงทำทรีทเมนต์แล้วก็ใช้ครีมบำรุงที่ได้มาตรฐานครีมบำรุงที่เน้นเรื่องของการบำรุงผิวก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์แล้วก็อ่อนกว่าวัยขึ้นได้นะคะสุดท้ายก็คือพวกจุดด่างดำถ้าจุดด่างดำลดลงดูน้อยลง ผิวหน้าเราก็จะดูอ่อนเยาว์เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะถ้าชอบข้อมูลข่าวสารในการดูแลตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและตั้งค่าเห็นโพสต์ก่อนใน Facebook และกด Subscribe ที่ YouTube นะคะถ้าอยากทราบโปรโมชั่นดีๆก็ติดตามได้ที่ Line แอดค่ะแล้วพบกันคลิปหน้านะคะหมอเอิง 40 ก็ดูดีได้ค่ะ